วันนี้มาดู บี จี ที่สนามนั่งโซนอัฒจันทร์ใหม่สักหน่อย จริงๆเขาเปิดนานแล้วแหละ แต่เพิ่งได้มีโอกาสมาวันนี้ โซน E บอกเลยว่าตรงนี้เห็นชัดมากๆ แล้วก็ที่นั่งมีหลังคาไม่ต้องกลัวฝน ใครที่จะมาดู บี จี แนะนำเลยนะ โซน E ทางเนี้ย นัดแรกในบ้านเราก็ต้องมาสิ แฟน บี จี ทั้งทีจะพลาดได้ยังไง รูปเกมจะเป็นยังไง มุมที่นั่งจะเห็นชัดแค่ไหน โซน E ทางอัฒจันทร์ใหม่ ยังไงก็ติดตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับ G ยี่สิบหก Workout Delivery ด้วยนะครับ หายไปนานกลับมาแล้ว และก็โดนลูกโทษท้ายครึ่งแรกโดนไปแล้ว หนึ่งศูนย์ มาดูครึ่งหลังกันต่อ บี จี เนี่ยต้องบอกว่าพับสนามบุกเลยนะครับ แต่ก็ยิงไม่ได้สักที ฟอร์มที่ถล่มดอร์ทมุนด์ไปตอนปรีซีซั่นนี้หายไปไหนหมดเนี่ย ทำอะไรก็ติดขัดไปหมด เกือบจะได้แต่ก็ไม่ได้ ต้องชมทีมเยือนเลยนะครับว่าจัดระเบียบแนวรับเนี่ยดีมากๆ ยิงยังไงก็ไม่เข้า แต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าการถ่ายของผมวันนี้เนี่ยก็คือใช้กล้องโทรศัพท์มือถือถ่ายนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ความละเอียดที่มันชัดมากนะ แต่ก็ได้เห็นวิวและมุมมองตรงที่ผมนั่งเนี่ยได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ดูกันต่อ
ซ้อมยิงมาเหรอวะ
จบการแข่งขัน บี จี ก็เปิดบ้านพ่ายให้กับ Rayong FC ไป หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ในบ้านนัดแรกก็โดนซะแล้ว แต่ไม่เป็นไร เส้นทางไทยลีกยังเหลืออีกยาวไกล เพราะนัดนี้เพิ่งนัดที่สอง ซื้อไอติมกินและกลับบ้านกันดีกว่า แพ้ไม่เป็นไร สู้ต่อไปครับผม ไปกลับบ้าน